อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เขาตะโกนะก่อนจะถึงเขาตะโกฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณจุดพักรถก่อนขึ้นเขาช่องตะโกฮะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะตอนนี้ตั้งกล้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะ จะเห็นได้ว่าจุดพักรถเนี่ยจะมีสภาพของรถ10 ล้อนะทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุนะช่วงที่คงลงเขาหรือว่าขึ้นเขาโอ้โหสภาพแต่ละคันนะ เป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดนะสำหรับผม สายอีสานใต้ก็ทุกคนน่าจะรู้ดีว่า เส้นนี้มันเป็นเส้นที่อันตรายมาก เป็นเส้นทางขึ้นเขายาวๆเลยครับประมาณ3 กิโล ขึ้นแบบยาวๆเลยนะทุกคน ยิ่งถ้าช่วงฝนตกด้วยอันตรายมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู นี่คือเส้นทางที่อันตรายที่สุด ติดท็อป 10 นะ1 ใน 10 ของประเทศไทย ขึ้นเขายาวๆทุกคนเริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว เวลาเจอพวก10 ล้ออะไรอย่างนี้ก็ ทางที่ดีก็เลี่ยงได้ทุกคนอย่าไปขับตามนะ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำ จะเห็นสภาพข้างทางนะบริเวณที่เป็นโค้ง ยังเห็นร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุอยู่ฮะ เริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มแล้ว ตอนนี้ผมใช้เกียร์4นะ เกียร์4ก็ยังโอเคฮะสำหรับดีแม็กเครื่อง 2005ใช้สมาธินิดหนึ่งอะถนนโล่งนะทุกคน ก็ พอได้ใช้ความเร็วอะประมาณตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ70นะ ตรงบริเวณถนนจะเห็นได้ว่ามีการครูดนะทุกคน เพื่ออะไร เพราะว่าพวก10 ล้อมันวิ่งอ่ะพอวิ่งแล้วพวกถนนลาดยางเนี่ยมันปูดขึ้นฮะ เขาก็เลยเนี่ย ทำเป็นร่องแบบนี้เลยไม่ใช่เป็นร่องเนี่ยเขาเรียกอะไร แต่มันก็ดีนะทำให้ ยางเนี่ยมันจับถนนได้ดีอะ ไม่ลื่นนะ10 ล้อมาข้างหน้า10 ล้อเขาก็จะใช้เกียร์ต่ำนะทุกคนดูแต่ละโค้งเนี่ย <laughs> ร่องรอยเนี่ยน่ากลัวมากนะ นี่ฮะเวลาตาม10 ล้อก็อย่างนี้แหละทุกคน รถก็จะติดยาวนะ วันนี้ผมมาวันธรรมดานะบรรยากาศก็เลย ดูรถไม่เยอะฮะ ขับได้สบายๆฮะบริเวณเขาอย่าแซงนะทุกคนนะ อันตรายมาก รถที่เขากำลัง ใช้ความเร็วเนี่ยเขากำลังใช้แรงส่งเนี่ย แล้วก็มาเสียจังหวะเพราะพวกที่แซงทางโค้งเนี่ยไม่ได้ทุกคน เนี่ยข้างหน้าก็ร่องรอยอีกรอยหนึ่งเห็นไหม โอ้ตอนนี้ผมหูอื้อมาก รถผมใช้เกียร์ 4นะตอนนี้ขึ้นได้สบายมาก เพราะว่าเราส่งมาแล้วไง ร่องรอยฮะเห็นไหม ขวามือ ยางกระจายหมดเลยฮะ <laughs> ประมาณ3กิโลฮะตอนนี้ก็สุดแล้วทุกคน พอขึ้นมาถึงข้างบนก็จะเข้าสู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นด่านนะ ด่านตรวจ อาจจะเป็นพวก ตรวจฉี่ ผมก็โดนบ่อยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าวันนี้ดูกัน ซ้ายมือครับมีไดโนเสาร์ด้วยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเมืองไดโนเสาร์นะบุรีรัมย์เนี่ย ไดโนเสาร์เยอะมาก วันนี้คุณตำรวจจะตั้งด่านไหม โอ้วันนี้น่าจะไม่ตั้งอะวันนี้น่าจะรอดแล้ว <laughs> ปกติผมโดนเรียกตลอดนะ เรียกไปตรวจฉี่อะ ไม่เคยโดนหรอกเฮ้ยข้างหน้าเขามีอะไรทุกคนดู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  ของอลังการอีกแล้ว ของใหญ่แล้วของใหญ่อะ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร โอ้ใหญ่มากเลย กล้อง360องศาเราก็จับภาพได้หมดนะ คืออะไรก็ไม่รู้นะ พอขึ้นมาได้ก็จะเป็นบรรยากาศการขายพวงมาลัยฮะ วันนี้ไม่ได้อุดหนุนนะผ่านก่อน <laughs> บรรยากาศการขึ้นเขาก็ประมาณนี้ทุกคนเป็นถนนที่อันตรายมากฮะ ขับรถก็ใช้ความระมัดระวังฮะ พอเข้าเขตบุรีรัมย์ก็จะเห็นได้ว่าถนนนี่อลังการงานสร้างมาก ถนน4เลนนะ ถนน4เลนใหม่ๆเลย บุรีรัมย์นี่เมืองที่พัฒนาตลอดนะถนนหนทางของเขานี่ดีมากครับผมบอกไว้เลย อ่ะโอเคเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าโอเค